สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้เรายังอยู่กันที่ห้วงฝันหวนคืนนะคะ บทของพระเอกนั้นก็เรียกได้ว่ามาแรงแล้วก็ขโมยหัวใจของทุกคนนะคะ ทั้งในจอเองก็คือเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมนะคะ แล้วก็คนดูด้วยอย่างแอดหวานเนี่ยหวานก็เห็นว่าโอ้บทของพระเอกนี้ดีมากเลยนะสำหรับบทในเรื่องนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยนะคะ ตัวละครหลักคือคุณนีโอนะคะโฮหมิงฮาวแล้วก็คุณเฉินตูหลิงนั่นเองค่ะ ก็กำลัง on air นะคะ อยู่บนแพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ เมืองไทยเข้าไปดูกันได้ทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยที่ iQIYI Thailand ค่ะ เบื้องหลังนะคะ background setup ของเรื่องนี้ก็จะเป็นสมัยแบบเจิ้นหูเจิ้นหยวนนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นมุมมองเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสองส่วนได้แก่โลกมนุษย์เองนะคะ แล้วก็ต้าหวงค่ะ ซึ่งต้าหวงก็จะมีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยเนาะพวกปีศาจอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนโลกมนุษย์กับดินแดนปีศาจอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาก็จะเรียกว่าดินแดนทุรกันดารหรือว่าต้าหวงนี่แหละค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องราวก็เริ่มอย่างที่พวกเรารู้กันเนาะการตายนะคะ โดยบังเอิญคือตายแบบไม่ปกติของเทพธิดาไปเจ๋อนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของนางเอกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ไปเจ๋อหลิง ซึ่งเป็นตาเขาเรียกว่าตราผนึกแบบไปเจ๋ออะไรแบบนี้ค่ะ หายตัวไปเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้เป็นอันตรายมากค่ะ เพราะว่านะคะตัวของผู้ที่เป็นเทพธิดาไปเจ๋อเองเนี่ยก็จะต้องเสียชีวิตไปพร้อมๆกับการล่มสลายของต้าหวงนั่นเองนะคะ ณจุดนี้ก็คือต้องรีบค่ะ รีบหาให้มันเติมให้มันเต็มครบ 100% นะคะ เพราะว่าเหวินเซียวนางเอกของเรามีอยู่ 50% แล้วนั่นเองค่ะ นี่ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างจูเยี่ยนนะคะ ก็มีความสัมพันธ์พิเศษกับเทพธิดาไปเจอค่ะ ได้ใช้นามแฝงนะคะ ชื่อแบบเป็นมนุษย์ของเขาคือเจ้าหยวนโจนั่นเองค่ะ ก็เดินทางมาที่แผนกล่าปีศาจที่ตอนนี้มีความทรุดโทรมเป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเขานั้นนะคะ พลังของเขาเยอะค่ะ แข็งแกร่งทีเดียว แต่ว่าเขาเข้ามาในลักษณะที่ยอมจำนนแล้วนะคะ แล้วก็มา offer ตัวเองเสนอที่จะช่วยเหลือนะคะ <laughs> ช่วยเหลือมนุษย์โลกนะคะ ล่าปีศาจแล้วก็ฟื้นฟูไอเนี่ยแผนกล่าปีศาจขึ้นมากำจัดปีศาจที่ชั่วร้ายอะไรเงี้ย แล้วก็คือมา tag team ตอนแรกก็อย่างที่พวกเราเห็นตลกมากเลย ไม่มีใครอยากรับเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาก็สามารถจะตั้งทีมล่าปีศาจขึ้นมานะคะ 6 คนอย่างเป็นทางการได้นะคะ โดยที่มีเจ้าหยวนโจนี่แหละค่ะเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ โดยแก๊งนี้คือแก๊งล่าปีศาจแต่ว่าหัวหน้าแก๊งใหญ่ก็คือเจ้าหยวนโจผู้เป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ส่วนเทพธิดาไปเจอในรุ่นใหม่คนปัจจุบันก็คือหวนเซียวค่ะ นี่ก็ปรากฏว่านะคะจั่วอี้เฉินเองเนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้บัญชาการของแผนกล่าปีศาจคนปัจจุบันนะคะ เขามีความเชี่ยวชาญ ด้านการสืบด้วยนะด้านการสืบค้นการไขคดีอะไรต่างๆนะคะ รวมทั้งการใช้ดาบก็เก่งมากๆค่ะ เผยจือจิ้งนะคะเป็นนักธนูหญิงผู้เย็นชานะคะ ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นนักล่าปีศาจ ในสังกัดของฉงอู่มาแล้วนั่นเอง แต่ว่าก็ถอนตัวไประยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็เกิดเรื่องเกิดราวที่ตัวเองรู้สึกแบบมีปมในใจเรื่องของน้องชายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีป๋ายจิวนะคะเสี่ยวจิวค่ะ แพทย์อัจฉริยะที่มีจิตใจดีแต่ขี้ขลาดมากๆเสียงดังเนาะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะคะ น้องเขาก็เล่นได้น่ารักดีค่ะ น้องเขาเชี่ยวชาญด้านการแพทย์นะคะ นอกจากนี้ยังมีอิงเลยค่ะ ซึ่งเป็นลูกครึ่งเทพแล้วก็ครึ่งปีศาจอีกด้วยนะคะ ลูกครึ่งเทพจะผมสีทองนะคะ ถ้าลูกครึ่งปีศาจจะสีดำปนขาวค่ะ จากที่สังเกตเห็น ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีสัตว์ประหลาดที่มีการบันทึกไว้ใน The Classic of Mountains and Sea นะคะ มาปรากฏต่อหน้าพวกเรานะคะ ทีละตัวทีละตัวทีละตน เอ๊ะตนตัวคน <laughs> ใช้สรรพนามว่าอะไรดีนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือเป็นละครนะคะ ที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งก็เขียนบทละครมาใหม่เอี่ยมเลยนะคะ โดยคุณกั้วจิ้งหมิงนะคะ ได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเพื่อนๆค่ะ เป็นแซ่จางใช่ไหมแต่เอาชื่อเดิมไปก่อนละกันไม่ค่อยถนัดนะคะ เอาชื่อกั้วจิงหมิงไปก่อนละกันค่ะ แล้วก็แคสนักแสดงทุกตัวมาได้หน้าตาดีมากเลยนะคะ แม้กระทั่งบางตัวละครเนี่ยปรากฏเพียงแค่ไม่กี่นาทีอ่ะแล้วก็อาจจะมาแค่ตอนหรือ2ตอนเท่านั้น แต่ก็คือหล่อเหลามากผู้หญิงก็คือสวยมากๆ แล้วก็หายไปจากหน้าจอเลยก็มีนะคะ ดูสะดุดตามากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอเอาคนสวยคนหล่อเนี่ยมารวมกันอยู่ในเรื่องเดียวกัน มันก็ทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือคนดูรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะดูบทของดาราที่พวกเราชื่นชอบต่ออีกสักนิดนึงสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างช่วงของเฉิงหวงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้มันยาวๆนิดนึง แต่อย่างไรก็ตามไม่เป็นไรนะคะ ไปได้เรื่อยๆค่ะ ตามละครนั่นแหละ ส่วนที่ชาวจีนชาวเน็ตจีนเขาแบบให้ความวิพากษ์วิจารณ์เยอะก็คือเรื่องนี้ใส่เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์มากเกินไปนะคะทำให้เหมือนกับยังไงดีหน้าตาของนักแสดงดูเปลี่ยนเหมือนเป็นหุ่นยนต์ไร้ความรู้สึกอะไรแบบนี้ แต่นี่มันเป็นความรู้สึกของชาวเน็ตจีนนะคะ ซึ่งไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับหวานเลย หวานก็เป็นคนดูคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องของการใส่ฟิลเตอร์ที่ผ่านหน้าจอมาให้พวกเราเห็นมากเกินไปนะคะ ก็เข้าใจได้เนาะถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยเนี่ยหน้าเนอร์มันก็จะลอยมากยิ่งขึ้นปะก็เราก็มีประสบการณ์จากหลาย ๆ เรื่องเนาะฟิลเตอร์ไม่ใส่หน้านักแสดงนี้ลอยขาวมาเลยนะคะ การใส่ฟิลเตอร์มันก็จะช่วยทำให้เนียนนะคะ กลมกลืนระหว่างหน้ากับคอหรืออะไรแบบนี้สีผิวทั้งหลายมันก็จะได้กลมกลืนกันมากขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะ หวานก็ว่าค่อนข้างน่าดึงดูดมากๆ มีเรื่องราวที่ ชวนให้น่ารู้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าโอเค ในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องแบบทำใจนิดนึง เพราะว่าแต่ละคนก็มีโชคชะตาเป็นของตัวเองนะคะ แม้กระทั่งจูเยี่ยนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วอะถึงแม้ว่าเขาจะตลกเนาะ <laughs> แบบขายขำให้เราหัวเราะจนเหนื่อยเลยนะคะสำหรับพระเอกแต่อย่างไรก็ตามนะคะ คือเขานั้นแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าความตายค่ะเขาอยู่มานานมากแล้ว เขาไม่อยากจะอยู่อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าณจุดนี้ในจุดที่แบบอย่างตอนจบเนี้ยคือเขาว่าคนรักเขาทั้งนั้นเลยทั้งทีมนี้จากที่เคยแบบมองเขาเป็นอริศัตรูนะคะ ก็มองเขาเป็นเพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว เป็นคนที่เป็นคนสำคัญในหัวใจของพวกเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่พระเอกจะจากไปนั้นพวกเราก็เตรียมทิชชู่ร้องไห้กันได้เลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับเจ้าหยวนโจนะคะ หรือว่าจูเยี่ยนพระเอกของพวกเรานั้นเขามีพลังมากนะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะเขาก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยเกี่ยวข้องกับเขาอะทุกเรื่องเลย เกี่ยวข้องกับเจ้าหยวนโจพระเอกของพวกเราแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจอย่างหลี่หลุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาร้ายมากมันก็มีจุดที่เรียกว่ามันมีสาเหตุนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขาเคยรักกันมาก่อนมากๆกับเพื่อนของเขาอย่างจูเยี่ยนเนี้ยแล้วเขาเกลียด ไอ้ชื่อเจ้าหยวนโจมากๆเลยนะคะ เขาไม่อยากให้จูเยี่ยนนั้นมีชื่อแบบมนุษย์ ไม่อยากให้จูเยี่ยนไปมีเพื่อนเป็นมนุษย์ แล้วก็การที่จูเยี่ยนเองนะคะ ไปมีเพื่อนเป็นเจ้าแม่ไปเจ๋ออะค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ของเหวินเซียวก่อนนะคะ คนนั้นคนแรกอะเจ้า ว่านเอ๋อค่ะที่เป็น คนที่เจ้าหยวนโจเป็นเพื่อน แล้วก็เป็นผู้ที่ตั้งชื่อมนุษย์ให้เจ้าหยวนโจด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่หลี่หลุนเองก็เกลียดนางคนนั้นมากๆ เพราะเหมือนมาแย่งเพื่อน แย่งความรัก <laughs> แย่งแสงสว่างอันอบอุ่นในหัวใจของเขาไปนะคะ ก็ก่อให้เกิดเรื่องราวมากมายเลยนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องราวนะคะ โดยพื้นฐานแล้วก็จะมีเนี่ยแหละจูเยี่ยนเจ้าหยวนโจเท่านั้นที่สามารถจะแบบเป็นตัวที่อยู่ไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยคือเขาอะเป็นผู้ที่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ส่วนที่เหลือนั้นก็สามารถที่จะแจกจ่ายแบ่งหน้าที่ไปได้อย่างสมบูรณ์นะคะ แม้ว่านะคะต่อไปจะไม่มีเจ้าหยวนโจ แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าพระเอกของพวกเราก็ต้องบอกหรือว่าได้สั่งเสียหรือว่าได้แบบมอบหมายเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะคือเรื่องนี้นะหวานว่าคือพระเอกอะเก่งมาก คือเขาแข็งแกร่งแล้วก็มีพลังเยอะแล้วก็มีความฉลาดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคือพระเอกของพวกเราจัดการได้หมดเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะดูว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยว่ะ เพราะว่าพระเอกโคตรจะเก่งก็อาจจะบางคนดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะคะ แต่ว่า ถ้าเราอยากจะดูแบบที่ยังไงยังไงทีมพระเอกเราก็ต้องชนะในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ดูได้เลยสำหรับเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการตั้งค่าตัวละครของพระเอกมานี่คือมีความแข็งแกร่งมากมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่แบบจะแข็งแกร่งแบบทางสีขาว หรือแข็งแกร่งแบบดำค้ำนะคะ โดนจิตมารควบคุมอะไรเงี้ยก็คือมันก็ต้องมีทั้ง2แบบให้พวกเราได้เห็นในเรื่องนี้แล้วค่ะ ส่วนสำหรับนะคะพระรองหนึ่งเนาะท่านจั่วนะคะเซียวจั่วจั่วอี้เฉินของพวกเรานั้นเขามีวิชาดาบที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งสูงเช่นเดียวกัน แต่ว่าเวลาที่เขาอยู่ต่อหน้าจูเยี่ยนเจ้าหยวนโจเนี่ยค่ะความแข็งแกร่งของจั่วอี้เฉินนั้นดูว่าเขาจะสู้ไม่ได้เลยนะคะ อ่อนแอลงมากเลยละค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เขาเป็นผู้บัญชาการของหน่วยล่าปีศาจแล้วก็มีจิตใจที่ชาญฉลาดมากเลยค่ะ เรื่องราวของการวิเคราะห์ได้อย่างมีเหตุมีผลตรรกะต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่า ตัวของ จั่วอี้เฉินนั้นเขาชอบวิเคราะห์ผลนี่ก่อน อย่างเช่นมีเรื่องราวอะไรมาเขาต้องประมวลผลทำเป็นขั้นเป็นตอน แต่ว่ามันไปตรงกันข้ามกับทางจูเยี่ยนเจ้าหยวนโจพระเอกของพวกเรานะคะ เขาไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์เลยค่ะ เขาไม่จำเป็นเลยนะคะ เขาแบบตั้งยกนิ้วขึ้นมาเป่าฟู่เป่าฟู่โน่นนี่นะคะ ไม่ต้องคิดว่าจะเปิดประตูเข้าไปยังไงดีเข้าข้างบนข้างล่างนะคะ เขาแค่เป่าทีเดียว ก็เปิดประตูเข้าไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ นี่ก็เป็นความตลกตลกแต่ว่าก็เป็น character ที่แตกต่างกันระหว่างจั่วอี้เฉินกับทางเจ้าหยวนโจเนี่ยแหละค่ะทางแม่นางเผยบ้างนะคะ เผยสื่อจริงนั้นก็รับผิดชอบด้านกำลังด้วยนะคะ นางเก่งในเรื่องของการโจมตีระยะไกล เพราะว่าทักษะการยิงธนูของนางมีความโดดเด่นมากๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านเจ้าหยวนโจเองก็สามารถแบบ คือไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าหยวนโจนะสำหรับแม่นางเผยซือจริงนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวของจูเยี่ยนเจ้าหยวนโจพระเอกของเราสามารถจะโจมตีด้วยเวทมนต์ในระยะไกลได้โดยตรงเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ โอ้โหสะบัดนิ้วทีหนึ่งก็ปิ้วไปแล้วนะคะ หลายๆแบบเป็นร้อยลี้ก็สามารถจัดการได้นะคะ ส่วนสำหรับปายจิ๋วนั้นนะคะเสี่ยวจิ้วเสี่ยวจิ้วของพวกเราเป็นหมอในกลุ่มของพระเอกเนี่ยแหละค่ะ ทักษะหลักของเขาคือการรักษาแล้วก็แบบการแพทย์เก่งรวมทั้งการชันสูตรพลิกศพอะไรต่างๆนะคะ ได้หมดนะทั้งศพมนุษย์แล้วก็ ศพมนุษย์แล้วก็ศพของสัตว์ประหลาดหรือว่าศพของปีศาจนะคะ ถือว่าเก่งมากๆเลย แต่เดี๋ยวเราก็จะเห็นน้องเขาต้องจากไปด้วยนะคะ ก็เตรียมร้องไห้ได้นะคะ เคมีดีมากกับท่านเสี่ยวจั่วจั่วอี้เฉินของพวกเรานั่นเองนะคะ แล้วก็สังเกตกระดิ่งเอาไว้ให้ดี มิตรภาพของพวกเขามันดีมากเลยนะคะ ดีมากจนทิชชู่ห่างตัวไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะได้ใช้แน่นอนสำหรับทิชชู่นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่าเรื่องราวก็กำลังเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ยังดีที่พระเอกของพวกเรานั้นมีพลังแข็งแกร่งอยู่นะคะ ก็ยังคงสามารถจะทำอะไรตามที่ ตามแผนการที่ตัวเองนั้นวางเอาไว้ได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถช่วยคุ้มครองปกป้องนะคะ คนที่เขาอยากปกป้องได้ในบางครั้งถ้าเขาอยู่ด้วยนะ เพราะว่ามันก็มีบางสถานการณ์ที่ตัวจูเยี่ยนเจ้าหยวนโจพระเอกของพวกเราเนี่ยจะต้องหาทางเอาตัวรอดของเขา เขาก็มีธุระของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องรับผิดชอบดูแลชีวิตของตัวเองกันไปด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ ใกล้แล้วเนาะ ใกล้แล้วนะคะ เรื่องนี้จบก่อนที่เราจะเข้าสู่คริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะได้รู้กันว่าสรุปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องห้วงฝันหวนคืนค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ